สวัสดีครับผมปรัชญา ธัญญาดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวิจิตราเลิศกมลการค่ะ
ครับวันนี้ก็จะได้ทราบกันในเรื่องของยุง นะครับยุงที่เป็นพาหะของโรคนะครับ ว่ายุงที่เป็นพาหะของโรคเนี่ยก็ ส่วนใหญ่ก็จะนำโรคไข้เลือดออกมาสู่มนุษย์เรานะครับดังนั้น ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับที่มียุงอยู่ที่บ้าน สงสัยว่ามันจะมียุงมันจะกัดจะทำให้เราเป็นไข้เลือดออกหรือไม่ประการใดนะครับวันนี้ก็ ทางรายการก็ได้เชิญรองศาสตราจารย์ดร.วิจิตราเลิศกมลกาญจน์นะท่านเป็น อาจารย์อยู่ภาควิชาการ ภาควิภาคศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลมาคุยกับเราในวันนี้สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ เรียนถามว่ายุง ที่ มีอยู่ทั่วๆไปเนี่ยตามบ้านของเราเนี่ย มันมีพิษมีภัยอยู่ทุกชนิดไหมครับ
อ๋อ มันไม่ใช่ทุกชนิดนะคะอาจารย์
ครับ
ยุงบางชนิดก็จะเป็นพาหะของโรคบางชนิด แต่บางอย่างก็เป็นยุงที่เขาเรียกว่ายุงรำคาญ มันไม่ได้นำโรคนะคะ
อยู่รำคาญครับ
ยุงรำคาญ ยุงที่นำเป็นพาหะของไข้เลือดออกเนี่ย มันจะนำไวรัสที่ชื่อเดนกีไวรัสนะคะเข้ามา
ครับ
เป็นยุงประเภทที่เราเรียกว่ายุงลายค่ะ ยุงลายไม่ใช่ยุงก้นปล่องนะคะ
ครับ
ยุงก้นปล่องมันจะเป็นยุงที่นำเชื้อมาลาเรีย
ครับ ก็ส่วนใหญ่พอจะรู้ยุงก้นปล่องยุงก้นปล่องนี่เวลามันกัดที่จำได้หางมันจะกระดกนะฮะแล้วเลือดมันจะออกที่ก้น
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไอ้ยุงรำคาญนี่เป็นตัวมันก็เล็กๆแต่มันกัดแล้วก็
ค่ะ
สักพักหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คือมัน คัน
ค่ะ
คันแล้วมันก็รำคาญ
ค่ะ
แต่ไอ้ยุงลายนี่สิที่กัดแล้วเลือดออกเนี่ยเราโดยมากเราก็ไม่ค่อยรู้จักเขา
ตัวมันลายค่ะอาจารย์ตัวมันเป็นลายเป็นขวางขวางนะคะ
ครับ ลายเป็นกว้างๆนะฮะเอาละครับมาถึงตรงนี้อาจารย์ช่วยอธิบายทีว่าไอ้ยุง
ค่ะ ค่ะ
ไข้เลือดออกเนี่ยนะฮะไอ้ ยุงลายที่ทำให้เป็นไข้เลือดออกเนี่ย มันมีวงจรชีวิตของมันเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อยุง ยุงลายนะคะที่กัดเราแล้วก็นำไข้เลือดออก วงจรชีวิตของมันก็คือว่าหลังจากที่ยุงกัดคนแล้วเนี่ย
ครับ
นะคะเริ่มต้นที่มันกัดคนก่อนเลยนะคะกัดคนแล้วเนี่ยมันก็จะไปวางไข่ ถูกไหมคะอาจารย์ วางไข่ของยุงก็คือเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ที่จะมีชีวิต
ครับ
เวลาที่วางไข่เขาจะไปวางไข่อยู่ตามน้ำในน้ำนิ่งนะคะ
อ่า
น้ำนิ่งส่วนใหญ่น้ำไหลๆก็ไม่ใช่นะคะน้ำนิ่งก็คือน้ำที่ขังอยู่ตามพื้น
ครับ
ภาชนะอะไรเล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าตามบ่อใหญ่ก็ได้น้ำสะอาดค่ะ
ครับ เป็นน้ำสะอาดไปนะน้ำสะอาดแต่น้ำในยุงทั่วๆไปที่เราทราบมันอยู่ชอบน้ำสกปรกแต่ว่าเจ้านี่ไม่ชอบน้ำสกปรกไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
ชอบน้ำสะอาด
ค่ะ
โอ้กลายเป็นยุงสะอาดไปนะ
ค่ะ
ยุง
ค่ะ ทีนี้พอมันวางไข่เสร็จนะคะอาจารย์มันก็จะ สักพักหนึ่งน้ำนิ่งพวกนี้จะลดลงถูกไหมคะ ไข่ของยุงถ้าได้อุณหภูมิที่เหมาะและได้น้ำรอบใหม่มันก็จะแตกนะคะมันก็จะแตกแล้วก็ออกมาเป็นตัวอ่อนของยุงเพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็จะเห็นว่าเวลายุงวางไข่ในน้ำแล้วเนี่ย ไข่นั้นถ้าอุณหภูมิเหมาะพอเหมาะพอสมมันก็จะแตกเป็นตัวอ่อน แต่ถ้ามันเป็นไข่ที่วางลงไปแล้วนะคะ
ครับ ครับ
แล้วน้ำงวดลงไปไข่จะอยู่ในที่แห้งถูกไหมคะพอมันแห้งไข่ยุงที่แห้งเนี่ยอยู่ได้นานทีเดียวค่ะเป็นปี
โอ
เพราะฉะนั้นถ้ามันวางไข่ตั้งแต่ปีนี้ไอ้ไข่ที่แห้งยังอยู่แปลว่าปีหน้ามีน้ำลงมาเขาก็จะออกมาจากมาออกมาเพาะใหม่ค่ะ
้ แหมมันมอง ก็เหมือนเมล็ดพืชเหมือนกันนะ
ค่ะ
เมล็ดพืชบางชนิดนี่เรียกว่าอยู่ได้นานเป็นปีๆนะครับพอฝนตกลงมาได้ความชุ่มชื้นเนี่ยเมล็ดพืชก็จะงอก
ค่ะ
บางพืชก็ปรากฏว่า มันตายตั้งแต่ ยังอยู่ในเมล็ดหมายความว่าอยู่สักประเดี๋ยวเดียว นะครับยกตัวอย่างอย่างลูกยาง นะครับ
ค่ะ
พอร่วงลงมาปุ๊บนะครับพอลงมาเป็นที่ดินแห้งต้นให้ตาย แต่ว่าบางชนิดนี่ มันอยู่ได้นานพืชอยู่ได้นานไอ้เจ้ายุงลายที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
ผมก็เพิ่งทราบนะว่าไอ้พวกนี้ มันอยู่ได้แห้งได้ก็ยังอยู่ได้นะ
ค่ะ
มันก็เหมือนเมล็ดพืชอยู่มันแห้งได้
ค่ะ
life cycle คือชีวิตของไอ้เจ้ายุงลายเนี่ย
ค่ะ
จากที่มันออกจากไข่นะฮะ
ค่ะ
แล้วมาเป็นตัวใหญ่กัดเราเนี่ย แล้วมันไปตายอีกทีเนี่ยมันใช้ เรียกว่า life cycle ของชีวิตอยู่นานไหมครับ
อย่างนี้ค่ะอาจารย์จากไข่นะคะมันลงไปเป็นตัวอ่อนประมาณ
ครับ
2-3 วันค่ะแล้วเสร็จแล้วมันก็เป็นลูกโม่งเขาเรียกกันอย่างนั้นนะคะก็คือเป็นตัวโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งต่อไปเขาก็จะเริ่มเป็นยุงเต็มวัยจากตัวอ่อนไปเป็นลูกโม่งก็ใช้เวลาประมาณ 4-5 วัน
อ่า
ค่ะแล้วพอจาก5วันตรงนี้เพิ่มเข้าไปอีกสักประมาณ2วันยุงก็จะโตเต็มที่เพราะฉะนั้นมันจะอยู่สัก8วันนะคะก็เป็นตัวโต
เอาละครับผม ต่อ8วันนะครับเอาละครับผมจะได้ไซเคิลดูนะฮะ ว่ายุงพอมันไข่ ไข่มันอยู่ในน้ำนะ
ค่ะ
มันก็จะกระจายหรือเป็นแผ่
อ๋อ
หรือมันทั่วๆไป คือเวลาเรา
มัน
บางทีเราดูในน้ำนะเราก็จะเห็นว่าเอ้นี่ไข่ยุงเรารู้
ค่ะ
นะไข่ยุงเรารู้ แล้วก็สักพักหนึ่งไอ้ไข่ตัวเนี้ย มันก็เริ่มกลายเป็นลูกน้ำตัวเล็กดึงดิ๊ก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 นะแล้วต่อไปมันก็พัฒนาเป็นไอ้โม่งตัวหัวโต
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นก็พัดมันลอกคราบไปเรื่อย
ค่ะ
แล้วมันก็ขึ้นเป็นตัวยุง
เป็นตัวยุงค่ะ
นะครับ ถ้าสรุปแล้วเจ้ายุงลายเนี่ย life cycle ชีวิตของเขาก็คือจากตัวใหญ่
ค่ะ
ลงมาไข่ต้องอยู่ในน้ำ
ค่ะ ค่ะ
และหลังจากนั้นมันก็เป็นลูกน้ำตัวเล็กๆ
ค่ะ
ต่อมามันก็พัฒนาเป็นลูกน้ำตัวโตเรียกว่าไอ้โม่ง จากไอ้โม่งมาลอกคราบมันก็เป็นยุง
ค่ะ ค่ะ
หมุนไปจนกระทั่งมาวางไข่แล้วมันตายไป
ค่ะ
8 วัน
ค่ะประมาณนั้นค่ะ
โอ้8 วันนะ 8 วันอายุมันสั้นนะ
ค่ะ
อายุมันสั้นเอาละครับตอนนี้เรารู้ชีวิตของมันแล้วนะฮะ
ค่ะ
มันมี
มันยังไม่ตายนะคะอาจารย์มันเป็นตัวโตถูกไหมคะอันนี้ใช้เวลา
นะ
cycle อันนี้ก็คือขึ้นไปเป็นตัวโตก็ใช้เวลาประมาณ8 วันถูกไหมคะ
มาฮะ
8 ถึง 10 วัน
มาไปทั้ง10 วันนะ
ถูกไหมคะ เสร็จแล้วมันพอมันเป็นตัวโม่งตัวมันเป็นตัวโตเสร็จมันก็ต้องไปออกหากินแล้วค่ะอาจารย์มันช่วงหากินอีกจนกระทั่งตายตรงนั้นอีกประมาณ8 วัน
ครับ
ค่ะ
เอาหมายความว่า
ค่ะ
จากตัว ตอน ออกมาเป็นตัวนะ
ค่ะ
ตัวที่มันเริ่มบินได้นะ
ค่ะ
พอจะเข้ามาอีกทีหนึ่งก็8 วัน
ค่ะอีก8ท่านหน้าฝนเขาบอกว่ายุงก็อายุยืนขึ้นไปได้อีกสัก2 วันมันอาจจะอยู่ได้สัก10 วันนะคะอาจารย์
น่าเอาครับ
ค่ะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็รู้ว่ามันก็อายุสั้นสรุปแล้วภายในครึ่งเดือนเนี่ยเจ้ายุงตัวนี้มันก็จะต้องตายนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาละครับตรงเรารู้ชีวิตของยุงมันอยู่แล้วแหละนะครับทีนี้มาสงสัยเลยครับยุงทั่วๆไปเนี่ย มันจะชอบอยู่ในที่สกปรก น้ำคล้ำน้ำเคลิ้มเนี่ย ที่เราจะไปช้อนลูกน้ำโดยมากจะไปช้อนลูกน้ำเลี้ยงปลากัดเนี่ยนะ
ค่ะ
เราก็เคยผมก็เคยเป็นเด็กเลี้ยงปลากัดในตัวเล็ก ก็ไปช้อนไอ้ตาม น้ำที่เป็นสกปรกเอาตะแกรงอะไรเนี่ย แต่ว่าที่อาจารย์บอกมันชอบน้ำสะอาดสิไอ้น้ำ
ไม่ได้แปลว่าสะอาดมากๆอย่างนั้นนะอาจารย์ระบบสาธารณสุขเราที่ไม่ดีก็คือน้ำไม่ถ่ายเททำนองนี้ค่ะอาจารย์น้ำไม่ถ่ายเทน้ำนิ่งค่ะน้ำนิ่ง
นะ น้ำนิ่ง ชอบน้ำนิ่งใช่ไหม
ค่ะน้ำนิ่งค่ะ
สรุปแล้วยุง
ค่ะ
ลายชอบไข่อยู่ที่ น้ำนิ่งชอบอยู่ในน้ำนิ่งฉะนั้นน้ำถ้าระบายออกซะไอ้ยุงลายมันก็จะอยู่ไม่ได้ลักษณะเป็นแบบนั้นอย่าให้น้ำขังนะอย่าให้น้ำขังเอาอะไรครับ
ค่ะ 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 ค่ะน้ำนิ่งน้ำขัง
ครับเอา
อาจารย์เอาปลากัดไปใส่มันก็จะกินลูกน้ำอันนี้ก็เป็นวิธีที่ขจัดค่ะขจัดยุงไม่ให้มันโตค่ะ
มันมีอย่างนี้ไงเอาปลากัดไปใส่เข้าไปแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
<coughs> มันจะไปกินลูกน้ำเนี่ย ก็ต้องดูให้ดีด้วย เพราะเจ้ายุงอยู่ได้ แต่เจ้ากัดปลากัดมันจะอยู่ไม่ได้สิใช่ไหมไอ้น้ำมันสกปรกเลยไอ้น้ำอันเนี้ยมันอาบเนี่ยไปคันดีหายใจไม่ออก เอาละครับก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราก็คือว่าเอาลูกน้ำเนี่ยมาเป็นเลี้ยง
ค่ะ
ปลากัดเป็นวิธีกำจัดวิธีหนึ่งละนะครับแต่ว่าไปครับทีนี้
ค่ะ
ถามอาจารย์ต่อมาว่า ยุงพวกนี้เนี่ย มันมีเชื้อ ไอ้ไวรัสที่เป็นไข้เลือดออกในตัวของมันเอง หรือว่ามันไปกัดคนอื่นที่เป็นไข้เลือดออก
มาได้สองอย่างเลยค่ะอาจารย์ถูกทั้งคู่
นะครับ ทั้งคู่เลย
ก็คือว่าถ้ามันมีในตัวของมันเองแปลว่ามันได้มาจากแม่มันค่ะคือแม่ยุงอะนะคะเวลาไข่วางไข่เนี่ย
ครับ
ถ้าแม่ยุงนั้นติดเชื้อไวรัสเดงกีอยู่นะคะ
อืม
เวลาวางไข่ไข่ก็จะมีเชื้อไวรัสติดไปด้วยเพราะฉะนั้นยุงมันพัฒนามาจากไข่ในที่สุดโตมาเต็มตัวก็จะมีไวรัสอยู่ในนั้นค่ะ
จะเรียกว่าติดกับพันมาเลย
ค่ะติดมาเลยในรังไข่อะค่ะ
ติด กับแม่มาเลยนะไอ้แม่เป็น
ค่ะมาจากแม่ค่ะ
แม่เป็นยังไงไอ้ลูกก็เป็นอย่างนั้นมาเรื่อยนะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือที่อาจารย์ว่าที่เขาบอกไปกัดคนที่เป็นไข้เลือดออก
ครับ อ่า
ถูกไหมคะเวลาที่เขากัดคนที่เป็นไข้เลือดออกส่วนใหญ่คนที่เป็นไข้ตอนนั้นกำลังมีไข้สูงก็จะมีไวรัสในเลือดสูงนะคะเวลายุงไปดูดเลือดออกมานะคะมันก็จะเอาไวรัสมาด้วยแล้วมันย้ายกลับไปกัดคนอื่นๆต่อไปมันก็จะพาไวรัสไปด้วยอะค่ะค่ะ
มา เรียกว่านำเชื้อจาก
ค่ะ
คนสู่คน นะจากอีกคนหนึ่ง
มันไม่เป็นโดยตรงนะคะอาจารย์เราก็ไม่เรียกว่าคนสู่คนโดยตรงมันต้องผ่านยุงก่อนนะคะ
ไม่ต้องผ่านยุงนะแต่คนหนึ่งเนี่ยก็ผ่านยุงก็มากัดอีกคน
ค่ะ ค่ะ
และยุงก็มากัดอีกคนที่เป็นนี้ก็ไปได้อีกคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าคนสู่คนหมายความว่า
ก็หมายความอย่างนั้น
คน
คนสู่คนใช่ค่ะ
มาสัมผัสกันแล้วเป็นเนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่เป็นนะไม่เป็นนะ
ไม่เป็นค่ะเพราะว่ามันยังไงต้องผ่านยุงค่ะอาจารย์เราสัมผัสกันไม่เหมือนไวรัสพวกไข้หวัดอย่างนั้นนะฮะพวกไข้หวัดเราจะระวังเรื่อง
เราต้องผ่านยุง คนสู่คนได้
คนสู่คนค่ะมาตามเขาเรียกว่ามาตามอากาศหายใจเข้าไปมั่งสัมผัสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตามอากาศมาที่ตามน้ำลายนะตามอาหารอะไรต่างๆนะแต่
ค่ะ ค่ะไม่ ค่ะ
อยู่นี่ต้องเป็นตัวผ่าน
ยุงต้องหาต้องผ่านค่ะหรือไม่ก็
ต้องผ่านครับ
อาจารย์อาจจะ เอาเลือดจากอีกคนหนึ่งไปฉีดอีกคนหนึ่งในขณะที่เขายังเป็นอยู่มีไวรัสอยู่เราไปฉีดอย่างเงี้ยก็ไปได้ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาต้องผ่านยุงเพราะ มันจะเข้าไปอยู่ในยุงแล้วก็
แต่
ยุงจะช่วยแพร่พันธุ์นะคะ
ถ้าแต่พูดอย่างนี้ก็หมายความว่าไอ้คนเราเนี่ยเวลาจะถ่ายเลือดจากคนหนึ่งที่เป็นไปอีกคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
โดยมากเราก็จะต้องขอ เวลาขอเลือด
ค่ะ
หมอเขาตรวจก่อนเนี่ยว่าเลือดบริสุทธิ์ไหมใช่ไหม
อืม
ถ้าไม่บริสุทธิ์มีไอ้ไข้เลือดออกเนี่ยหมอเขาก็ไม่เอาอยู่แล้วใช่ไหม
แต่ไวรัสไม่อยู่ในคนนานค่ะอาจารย์เลือดที่บริจาคโดยมากคือเลือดที่จะติดยุงไปเนี่ยนะคะที่คนไข้ก็คือตอนที่เขาเป็นไข้สูงๆนะคะอาจารย์ตอนนั้นจะมีไวรัสในเลือดเยอะ
ก็ครับ ว่า ครับ
นะคะถ้ายุงจะต้องกัดคนกลุ่มนี้นะคะแล้วเขาก็จะได้ไวรัสไป
ครับ
ทีนี้ถ้ามีน้อยๆมีน้อยๆแปลว่าร่างกายเรากำลังสู้มันอยู่แล้วก็ในที่สุดไวรัสอาจจะหายไปหมด เพราะฉะนั้นมันเป็นระยะสั้นค่ะอาจารย์ไม่ได้อยู่นานเพราะฉะนั้นเลือดบริจาคหรืออะไรอย่างนี้เราก็จะไม่เป็นห่วงเพราะว่าเราไม่ได้รับเลือดบริจาคมาจากคนไข้ที่เป็น กำลังเป็นไข้เลือดออก
ทีนี้เราก็ไม่ทราบว่าคนไข้ที่เป็นไข้เลือดออกแกเป็นคนใจบุญ
ค่ะ
ก็ประกาศว่าบริจาคเลือด แกก็รีบมาบริจาค ทั้งตัวแกก็ไม่รู้ว่าไอ้ยุงลายเนี่ยนะมันกัดเข้าไปแล้ว
อืม
มันอยู่อาจอยู่ในขั้นฟักตัวไหม
อืม มันอยู่ในระยะฟักตัว คนนี้กลุ่มนี้จะไม่ค่อยสบายนะคะอาจารย์เวลาที่ยุงกัดนะฮะ
อืม
คือถ้าเราถูกยุงกัดแล้วเราสบายดีนี่แสดงว่าร่างกายเราใช้ได้นะคะระบบภูมิคุ้มกันของเราใช้ได้แต่ถ้าเราถูกยุงกัดแล้วเรารู้สึกไม่ค่อยสบายแปลว่ามันกำลังสู้กันแล้วก็ไม่ค่อยไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเวลาคนไปเจาะเลือดเขาก็จะวัดไข้จะทำอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์ถ้ามี
อืม อืม อ่า
ลักษณะที่ไม่พร้อมเขาก็จะไม่เจาะเลือดไม่รับบริจาคอะค่ะ
ครับ
โอกาสทางนั้นคงไม่เป็นไปโดยตรงนะคะอาจารย์
ครับ
แต่อันนี้พูดถึงในกรณีอย่างสมมุติว่านักวิจัยอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะฉีดยุงแล้วเราไปฉีดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มีโอกาสค่ะ
อืม
บางทีเราทำวิจัยเราก็จะเอาเลือดที่มีไวรัสหรือว่าเอาไวรัส
มาฉีดเข้าตัวเอง
เพียวๆเนี่ยนะคะมาฉีดเข้าไปในยุงเพราะเราอยากทดลองใช่ไหมคะให้ดูเราก็พลาดเราไปฉีดโดนตัวเองอะไรนี่มีโอกาสมันเคยมีเคสหนึ่งที่เขาเพิ่งรายงาน
นะ อืม
ปกติแล้วไม่ค่อยมีค่ะอาจารย์ค่ะ
อ่าไอ้นั้นเป็นเรื่องของนักวิจัย
ค่ะ ค่ะอย่างนั้นไม่ค่อยเกิดค่ะ
นักวิจัย นักวิจัยจะทำยังไงก็เป็นเรื่องของนักวิจัยเพราะว่า
ค่ะ
บางทีมีการผิดพลาดกันได้บ้างนะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ไอ้ยุงตัวเนี้ยมันเกิดมีเชื้อ ไอ้เชื้อไวรัสส่วน ไอ้เชื้อไวรัสนี่เป็นยังไง หมายความว่าไอ้เชื้อนี้เ
อ๋อ โอเค
ป็นอธิบายไอ้เชื้อไวรัสหน่อยว่ามันจะมีชีวิต
โอเค
อยู่ในยุงได้นานตลอด
โอเค
หรืออย่างไร
ค่ะเวลาที่ยุงกัดแล้วมีเชื้อติดไปนะคะเริ่มจากกัดคนไข้ถูกไหมคะ
ครับ ครับ
เขามีเชื้อติดไปมันก็จะเข้าไปพอเข้าไปในยุงปุ๊บก็จะมีการแบบ ยุงเนี่ยเป็นมิตรที่ดีกับไวรัสเลยนะคะมันจะช่วยให้ไวรัสไปเข้าไปผ่านเข้าไปในท้อง แล้วก็เริ่มกระจายไปทั่วร่างกายของยุงนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็จะไปเพิ่มจำนวนไวรัสอยู่ในร่างกายตรงทั้งในส่วนช่องท้อง
นั่น ไอ้แล้วไอ้ตัวยุงเขาไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไหม
เขายุงเขาไม่เจ็บป่วยค่ะอาจารย์
ไม่เจ็บป่วยเลยนะ
ไม่เจ็บป่วยยุง
ไม่ใช่ว่านึก
เขาดูดเลือดมาจากเรามาจาก
อืม
สัตว์อื่นๆด้วยนะคะแต่ว่าสัตว์อื่นๆเขาก็ไม่ตอบสนองไม่เหมือนร่างกายคน
อืม
เพราะไข้เลือดออกเป็นเรื่องของคนเลยค่ะของมันเป็นของเราเลยค่ะ
แต่น่าสนใจ ไอ้ผมที่แรกนึกว่ายุง
ก็ ฮะ
มันกัดเลือดที่มีไวรัสนะ
ค่ะ
เสร็จจะไปอยู่แล้วปรากฏว่าไอ้ยุงเนี่ย อาจจะตายเพราะไอ้เชื้อไวรัสมันอยู่มากกลับไม่เป็นไร
ไม่เขาไม่เป็นอะไรเลยค่ะแถมไปเอื้อให้ไวรัสเนี่ยเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะคะ
เออเป็น
ถ้าเราเอามันมาหลังจากกัดแล้วเนี่ยเขาจะมีชีวิตประมาณ8วันถูกไหมคะอาจารย์8 ถึง
ครับอะ
10 วันเราก็จะอาจจะมาตรวจดูมันจะมีไวรัสเพิ่มขึ้นอยู่ในนั้นนะคะเพราะฉะนั้นตั้งแต่เขากัดไปเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะพาเชื้อไปนะยิ่งนานวันในช่วง8วันยุงมีอายุประมาณ8วันถูกไหมอาจารย์
ครับครับ
ฮะ มันก็จะมีอยู่ในตัวจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ เวลาที่เขาไปกัด เชื้อมันอยู่ในต่อมน้ำลายยุงอาจารย์
เออ
เวลายุงกัดเรามันก็ต่อมน้ำลายมันก็เข้าไปติดในใต้ผิวหนังถูกไหมคะแล้วก็คนที่รับเชื้อก็ผ่านเข้าไปทางนั้นนะคะ
ครับความจริงไอ้ยุงตัวมันก็เล็กนิดเดียวนะ
ค่ะ
น้ำลายมันก็ไม่ได้มากแต่พอมีเชื้อกันนิดเดียวเนี่ยมัน
ค่ะ แต่มันกัดครั้งเดียวเราติดเชื้อได้เลยนะคะอาจารย์เป็นโรคได้เลยค่ะกัดครั้งเดียว
น่ะ โอ้แสดงว่าไอ้เชื้อไวรัสตัวนี้มันขยายตัวเจริญเติบโตได้เร็วนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้เร็วเอาละครับทีนี้พอมันกัดเราไปแล้วเนี่ย ไอ้เราเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นไข้เลือดออกเนี่ย มันนานนะครับกว่าจะแสดงอาการออกมา
เวลากัดเข้าไปประมาณสัก ไม่เกิน1อาทิตย์เราก็จะรู้สึกมันมีไข้ก็คือเหมือนกับที่บอกอาจารย์คนบางคน ก็จัดการกับมันได้ดีในร่างกายนะคะที่จัดการนี้ก็คือระบบภูมิคุ้มกันนะคะจัดการไปได้แต่ถ้าไม่ได้ในภายใน1อาทิตย์หลังจากนั้นถูกไหมคะ5วัน7วัน8วันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เราเรียกระยะนี้ว่ามันฟักตัว
ครับ
ก็คือ พอฟักตัวได้เต็มที่ประเดี๋ยวเราก็จะมีไข้แล้วของคนที่ยอมแพ้นะคะคนที่ มีปฏิกิริยาตอบโต้แล้วก็เกิดเป็นไข้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเกิดไข้ภายใน
ครับ
2-3 วัน
แล้วเจ้าเชื้อไวรัสที่เข้าไปอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยที่ฟักตัวเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
มันไปทำอะไรกับร่างกายล่ะ
มันเข้าไปแล้วมัน เริ่มจากใต้ผิวหนังนะอาจารย์มันก็จะมีเซลล์มีอะไรพาไปนะคะเซลล์ที่อยู่ใต้ผิวหนังแถวนั้นเข้าไปในกระแสเลือดแต่นี้ไม่มีใครรู้ว่ามันไปไหนบ้างเรารู้ว่าเซลล์เม็ดเลือดเนี่ยนะคะพวกเซลล์เม็ดเลือดขาวพวกนี้จะมีเชื้อไวรัสได้
ครับ ไป ครับ ไป ไปตามไปตาม ไปตามเซลล์เลือด
ห้ามไปตามระบบอันนี้เป็นอันที่เราไม่ทราบว่า
เลือด เลือด
เขาไปไหนบ้าง แล้วก็อันนี้คืองานวิจัยที่ยังเข้าไปไม่ถึงเลยค่ะอาจารย์ว่า
อ่าครับ แต่ว่าเข้าไปในร่างกายเรารู้แล้ว
ถ้ามันเข้าไปแล้วเราไม่รู้ว่ามันไปไหนบ้างแต่อันนี้ก็เป็นอันที่ต้องวิเคราะห์วิจัยกันอยู่อะค่ะ
อ่า อ่า
แต่ว่าถ้าเราลองเอามันไป หาดูว่าเซลล์อะไรบ้างที่มันรับเชื้อจากยุงได้เนี่ยเราจะพบว่ามันมีพวกเซลล์เม็ดเลือดขาวของเราอะนะคะ
อ่า
รับเชื้ออย่างเงี้ยได้เซลล์ตับอย่างเงี้ยรับเชื้อได้ นะคะ
อ่า
ทีนี้ เราไม่สามารถที่จะไปศึกษาโดยไปเอาคนไข้ที่กำลังมีไข้แล้วมันมาตรวจดูว่าอวัยวะไหนเป็นบ้างอะไรเงี้ยมันยากใช่ไหมคะ
อ่า
ค่ะ
เอออะไร <coughs> อะไรครับเข้าไปแล้วล่ะอย่างไรก็ตามผมเข้าใจนะ ว่าเลือดเรามีการสูบฉีดไปทั่วร่างกาย
ค่ะ
ไอ้ <coughs> ไอ้เชื้อไวรัสเนี่ยมันอยู่ในกระแสเลือดมันคงไปได้ทั่วแหละ ไปได้ทั่วนะทีนี้เมื่อเข้าไปในร่างกายแล้ว
ค่ะ
<coughs> ครับ มันไปเริ่ม ให้เราเห็นเลยว่าเราเนี่ยกำลังจะเป็นไข้เลือดออกเนี่ย มันเราจะแสดงการอาการได้ยังไงถึงเราจะรู้ เป็นไข้
ค่ะ
หรือว่าเลือดมันออกตามลำตัว
ค่ะมันเป็นไข้ก่อนนะคะอาจารย์พอเป็นไข้ปุ๊บ ไข้จะสูงนะคะไข้ประมาณ
อ่า
38.5 อะไรเงี้ยค่ะสูงแล้วก็อยู่สัก2 วัน นะคะแล้วก็เราก็อาจจะรู้สึกว่า ไม่สบายแต่ไม่ได้เป็นอาการหวัดนะคะอาจารย์อาการหวัดก็คือมีน้ำมูกไหลหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะไอจามอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้มันเป็นเชื้อ
อืม จ้ะ
คนละตัวกันกับไวรัสอย่างนั้น เขาก็จะปวดเมื่อยครั่นเนื้อครั่นตัวอะไรฮะมีไข้เราก็จะ observe ว่าไข้มัน ถ้าร่างกายจัดการมันได้ดีไข้มันจะลดนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่ว่าในขณะช่วงที่เป็นไข้ถ้ามีบางคนมีปฏิกิริยาเยอะเราก็เห็นจุดเลือดออก
จ้ะ
พอเป็นอย่างนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเป็นไข้เลือดออกถูกไหมคะ
จ้ะ
ถ้ามีจุดเลือดออกตามใต้ผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีเราอาจจะใช้วิธีที่เขาเหมือนกับเวลาเราไปวัดความดันอาจารย์เอาอะไรผูกนะคะผูกที่แขนนะคะนะ
อ่า ครับ
เขาจะเอาสายยางผูกที่แขนแล้วก็คลายออกมามันก็จะเห็นจุดเลือดออกไอ้ตรงที่ผูกเพราะว่าเส้นเลือดมันจะแตกง่ายถูกไหมคะนั้นก็จะเห็นเป็นจุดๆนะคะ
อืม ครับ โดยจากการวิจัยหลังจากที่ยุงกัด <coughs> พอไข้เลือดออกไปแล้ว
ค่ะ
เรารู้ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างผมเนี่ยโดนไปไข้เลือดออก ผมจะรู้ไหมคุณหมอจะรู้ไหมว่า ผมมาเป็นตอนขนาดเนี้ย ย้อนไปว่าไอ้ยุงมันน่าจะกัดสักวันที่เท่าไหร่ ย้อนไป
พักประวัติใช่ไหมคะประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
วัน อ่า เพราะว่าที่ผมถามตอนนี้เพื่อเราจะรู้ว่าเอ๊ะ เมื่ออาทิตย์ สมมติหนึ่งอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมอาจจะไปอยู่ในที่ไหนเป็นสักแห่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วไปได้เชื้อไอ้ยุงมันกัดมาถึงตรงนี้ หรือถ้าหากว่าในบ้านเรามันมิดชิดหมดบ้านก็มีมุ้งลวดมีอะไรทั้งหมดได้อยู่ที่กรุงเทพแต่1 อาทิตย์เนี่ย เราไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปต่างจังหวัดได้ที่ไหนเนี่ยพอมันเกิดขึ้นมาเราจะได้รู้ว่าโอ้เราไม่ได้ไปมันต้องเกิดอยู่แถวบ้านเราแน่
ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างนะเพื่อจะย้อนมาแต่ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราก็ไปอยู่ที่อื่นเพิ่งกลับมาแต่มาถึงบ้านปุ๊บเราเป็นไข้แสดงว่าเราคงเป็นรับเชื้อ
ค่ะ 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 เราต้องนึกถึงค่ะ
อย่างที่ว่าเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับเอาละครับตอนนี้ <coughs> ยุงกัดนะยุงรับเชื้อ มีสองทางแหละตัวมันติดมาจากแม่มัน นะไอ้แม่มันถ่ายทอดให้ลูกมันประการที่สองไอ้ลูกมันแม่ไม่มีแต่ไอ้ลูกมันเกิดไปกัดไอ้คนที่มีเชื้อไข้เลือดออกเรามาสู่มนุษย์เรา
ค่ะ
เราก็ติดมาแต่ยุงมากัดเรา มันก็ไปต่อกับคนอื่นได้โดยใช้ยุงนะใช้ยุง
ค่ะ
มาถึงตรงนี้ปรากฏว่าไข้เลือดออกเกิดขึ้นแล้ว พอไข้เลือดออกเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ อาจารย์ครับตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าเอ๊ะ มันเป็นไข้เพราะอะไร ตัวท่านนั้นจะบอกได้ไหมครับว่าตอนนี้คุณเป็นไข้เลือดออกแล้วโดยที่สังเกตดูตัวคุณ
ค่ะเพราะอาการค่ะอาจารย์กับเห็นจุดเลือดออกอะไรเงี้ยอันนี้คือก็คือบอกชัดเลยว่าเป็นไข้เลือดออก
ครับ อ๋อ
ค่ะ
มันเป็นผื่นแล้วมันจะเป็นจุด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 นะ
ค่ะมันเป็นจุดๆนะคะ ค่ะ จุดเลือดออกเลยอะค่ะอาจารย์
จุด เลือดมันซึมเลยออกมาเลย
ค่ะมันเป็นจุดๆค่ะอาจารย์ดูรูปไหมคะมันจะมีรูปเรามีรูป
เอาขอ ภาพหน่อยนะขอภาพเลยได้ดูว่าอาการเป็นอย่างไรครับอาจารย์ช่วยอธิบายตามภาพเลยครับ
ค่ะ
นะครับ ภาพขึ้นอะไรครับภาพขึ้นในจอนะ ครับ ภาพขึ้นในจอ ออกแล้วนะครับ ตรงนี้ปุ๊บก็ยุงตัวนี้ลายเห็น
ค่ะ ค่ะอันนี้นะคะค่ะหลายคนก็จะเห็นเป็นจุดเลือดออกลักษณะอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คล้ายๆกันกับ เป็นหัดเหมือนกันนะคะอาจารย์เป็นจุดๆอย่างเงี้ยค่ะ
สันหลังนะ
ค่ะ
คนนี้คนขาวให้เห็นชัดเลยนะ
คนนี้เป็นคนขาวค่ะเห็นชัดค่ะ
แล้วจุดแดงจุดเหมือนจุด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 นะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ใช่ออกหัดนะ
มันไม่ใช่ออกหัดค่ะอาจารย์อันนี้ถ้าเอาเชือกสมมติว่ามันเห็นไม่ชัดอย่างเงี้ยถ้าเอาไม่เชือกเขาจะใช้สายยางประมาณนี้อาจารย์รัดดูตามข้อมือข้อแขนข้อศอกนะคะแล้วมันก็จะเห็นรอยเลือดแตกค่ะรอยเลือดแตกเป็นลักษณะที่
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองดูอีกอันหนึ่งไหมคะ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ เป็นรอยเป็นจุดๆของเลือดอะค่ะ
ครับ จุด อันนี้เห็นชัดนะชัดมัน
ค่ะ
เหมือนกับมันห่อเลือดเลยนะ
ค่ะ
นะครับ จุดออก ไอ้จุดต่างๆนี่ก็รูขนเราสินะ
ค่ะ
รูขนเราไหม
ค่ะแล้วเราก็เจาะเลือดตรวจดูระดับเม็ดเลือดอะไรเกล็ดเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะคะในทางคลินิกเราก็หมอเขาก็จะ
ครับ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 
ส่งเลือดตรวจหานะคะ
ครับ
ค่ะ
นี่ถ้าว่าร่างกายถึงขนาดนี้แล้วก็มั่นใจได้แล้วนะ ว่าอาจจะต้องเป็นไข้เลือดออกแน่นอน
ค่ะ
นะครับแต่ก่อนมาถึงนี่เนี่ย มันก็คงเป็นเล็กๆน้อยๆขึ้นมาก่อนนะ
ค่ะ
อันนี้ภาพนี้หมายความสูงสุดแล้วไหม
ยังค่ะอาจารย์อีกอันหนึ่งก็คือหลังจากไข้เลือดออกอันนี้แล้วถ้า
ยังเลยครับ ครับครับ
คนไข้เราส่วนใหญ่แล้วก็อยู่โรงพยาบาลถูกไหมคะ
ครับ
ถ้าไม่ทันระวังไม่ได้ส่งโรงพยาบาลอันนี้เป็นระยะที่อาจจะข้ามไปถึง รุนแรงที่สุดได้ อีกระดับหนึ่งอะค่ะ
อืม
อีกระดับหนึ่งอันนี้เลือดจะออกข้างใน นะคะออกข้างในตามอวัยวะภายในที่เราไม่รู้ว่ายุงไปไหนมั่งนั่นแหละค่ะ
โอ้ข้างในเลยครับตายแล้ว อืม
แล้วเราก็จะเห็นคนไข้อาจจะ เริ่มมีอาการ ผิดปกติของระบบเม็ดเลือดเกล็ดเลือดหรืออะไรต่ออะไรพวกนี้จะต่ำลงค่ะมันก็จะมีข้อบ่งชี้ว่า
ครับครับ
เลือดตกเลือดข้างในนะคนไข้จะเสี่ยงกับการช็อก
ครับ อาจารย์พูดตรงนี้อาจารย์พูดตรงนี้หมายความว่าคนไข้เมื่อกี้เนี่ยสมมตินะ
ค่ะช็อก ค่ะ ค่ะ
มันมีอาการแล้วแต่ว่าไม่ได้ไปหาหมอ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไข้เลือดออกหรืออะไรก็ไม่รู้ไข้ก็ขึ้น
ค่ะ อ่า
อาการก็เป็นจุดจุดจุดแต่ความจริงเนี่ย
ค่ะ
หมอรู้แล้วแหละว่าเขาเป็นไข้เลือดออก
ค่ะ
บังเอิญเขาไม่ไปหาหมอ
ค่ะ
พอไม่ไปหาหมอปุ๊บ อาการที่มองเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะครับมันจะมีอาการอย่างอื่นตามมาเนี่ย
ไข้พอไข้สูงถูกไหมคะอาจารย์ร่างกายกำลังต่อสู้กับมันนะคะบางคนก็เป็นระยะฟื้นตัวนะคะถ้าดีถ้าภูมิคุ้มกันดีเขาก็จะหายไข้ลดแล้วก็หายแต่บางคนไข้ระหว่างไข้ขึ้นไป2-3
ครับ ครับ
วันเนี่ยต่อมาลดใช่ไหมคะอันนี้เป็นระยะที่ต้องระวังสำหรับคนไข้แล้วอยู่ในโรงพยาบาลก็ต้องระวังด้วยนะคะเขาจะสังเกตเพราะว่า
ครับ มา หมายว่าไข้ลด
ค่ะไข้ลดมีสองอย่างอาจจะฟื้นตัวดีหรืออาจจะกำลังจะแย่ก็ได้
อ้าว
ค่ะ
โอ้ถ้าอย่างนี้อันตรายเลย
ค่ะอันตรายค่ะ
เพราะว่าพอไข้ลดเนี่ยมันเรามาว่าเอ๊ะไข้มันหายสิ
ค่ะ
แต่ว่าไม่แน่ใจซะแล้วว่าไอ้ไข้ลดนั้น
ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะไม่ใช่ไข้
ค่ะ
อาจจะอันตราย
ค่ะอาจจะอันตรายเพราะฉะนั้นต้องยิ่งสังเกตนะคะเพราะว่าคนไข้อาจจะช็อกเลือดออกข้างในนะคะอาจารย์ตกเลือดข้างในในอวัยวะภายในอะค่ะ
ครับ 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 เอาละอาจารย์ครับมาถึงตรงนี้มันเรื่องที่ตกใจ
ค่ะ
เพราะว่า ถ้าเป็นคนธรรมดาไข้ลดมันน่าจะหาย
ค่ะ
แต่อาจารย์บอกว่าให้ระวังนะ <coughs> มันไม่แน่ใจ
ค่ะ
มันไข้ลดอาจจะอันตรายก็ได้ ฉะนั้นเราหยุดตรงนี้สักก่อน นะครับไปเดี๋ยวพอขึ้น
ค่ะ
ช็อตใหม่เราจะรู้ทันทีว่าไข้ลดนั้นมันจะเป็นอันตรายหรือ เราจะหายตอนนี้เราขอพักสักครู่ครับ
ค่ะ